เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้านะคะหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานครเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันเลยค่ะมาค่ะ อย่างเข็มเกลียวเหล็กที่เรามาติดตั้งวันนี้นะคะ นี่เลยก็จะเป็นขนาด 76 มิลนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ติดตั้งกันไปเลย 4 ต้นนะคะ เข็มเกลียวเหล็กของเรานะคะ จะเคลือบผิวด้วยการชุบกัลวาไนซ์นะคะ ทนต่อสภาพแวดล้อมแน่นอนนะคะ เรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนนะคะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ที่จะไปต่อเติมบ้านต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ นี่เลย